แต่เริ่มต้นวันนี้เรื่องแรกพาคุณผู้ชมไปดู ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องชาวนาในตอนนี้ครับเรื่องของราคาข้าวตกต่ำมันสวนทางกับราคาผักตอนนี้ที่โอ้โหพุ่งสูงขึ้นสืบเนื่องมาจากสถานการณ์น้ำท่วมครับแต่ว่าข้าวราคาตกต่ำตกต่ำมากแค่ไหนตกต่ำที่สุดในรอบ10 ปีชาวนาบางรายบอกว่าขายได้เนี่ยเฉลี่ยแล้วราคาข้าวกิโลกรัมหนึ่งเนี่ยถูกกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอีกนะครับทีนี้เนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนี้ต้องเร่งดำเนินการเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาเดี๋ยววันนี้เราจะตามดูกันครับแล้วก็รวมไปถึงไปฟังทางกลุ่มชาวนาว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรอยากจะให้ภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับ นี่เป็นโพสต์ที่ถูกระบุว่าชาวนาขายข้าวได้ราคาถูกกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป1ซองครับ หรือว่าจะเป็นการรวมตัวกันเรียกร้องของชาวนาในจังหวัดพะเยาที่ออกมาเรียกร้องให้ช่วยเหลือเรื่องของราคาข้าวตกต่ำ ภาพบรรยากาศเหล่านี้เนี่ยนะครับคงจะสะท้อนให้เห็นภาพอย่างดีภาพปัจจุบันนี้ชัดเจนครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยชาวนาที่นี่ครับบอกว่าขายข้าวได้เนี่ยกิโลกรัมหนึ่งเนี่ย5 บาท 60 สตางค์ครับ ฟังไม่ผิดนะครับ5 บาท 60 สตางค์ต่อกิโลกรัมหรือตกตันละ 5,600 บาทเท่านั้นครับ พี่น้องชาวนาพี่น้องเกษตรกรสะท้อนว่าเจอปัญหาราคาขายต่ำและราคาต้นทุนการผลิตก็เพิ่มสูงขึ้นด้วยครับ
กาแหลงกาแพงราคาอยู่เต่าปัจจุบันเนี่ย5 บาท 60เจ้านามันก็จะตายอยู่แล้วนะครับ ขอทางการคนที่รับผิดชอบนะ ลงมาดูแลช่วยเหลือเกษตรกร
ขณะที่นายระวีรุ่งเรืองนะครับประธานเครือข่ายชาวนาไทยได้ยกตัวอย่างต้นทุนการผลิตข้าวกับราคาขายในปัจจุบันให้ทีมข่าวเราฟังให้กับเจาะข่าวเด็ดเราฟังว่าต้นทุนรายละเอียดมันเป็นอย่างไรนะครับทีนี้ไปดูต้นทุนที่ คุณระวีอธิบายบอกว่าข้าวขาวที่ผลิตอยู่ในเขตชลประทานนะครับนั่นหมายความว่ามีน้ำที่จะใช้อย่างพอเพียงนะครับ ถ้าไปดูกันต้นทุนเนี่ยมีทั้งค่าเตรียมดินมีค่าไถแปลไถหวานมีค่าปุ๋ยเฉลี่ยแล้ว900 บาทต่อไร่มีค่าสารเคมีจำกัดศัตรูพืชเฉลี่ยแล้ว 1,000 บาทต่อไร่มีค่าสูบน้ำเข้านาครับมีค่าเช่านามีค่าเก็บเกี่ยวมีค่าขนส่งเฉลี่ยแล้วค่าขนส่ง100 บาทต่อตันรวมๆแล้วครับ ต้นทุน1ไร่เนี่ย จะต้องใช้เงินทุน 5,000 บาท ซึ่ง1ไร่ผลิตข้าวได้แค่700 กิโลกรัมนั่นหมายความว่าชาวนาต้องใช้พื้นที่1ไร่เศษในการผลิตข้าวให้ได้1ตันหรือ 1,000 กิโลกรัมซึ่งณวันนี้เนี่ย1ตันขายได้ 6,000 บาทนั่นหมายความว่าชาวนาก็จะเหลือกำไรเพียง 1,000 บาทเท่านั้น นายระวียังบอกถึงสาเหตุนะครับว่าจริงๆแล้วในช่วงนี้ของทุกๆปีเนี่ยนะครับราวๆเดือนมิถุนายนเรื่อยมาเนี่ยราคาข้าวจะตกต่ำครับเพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนข้าวชื้นคุณภาพต่ำกว่าช่วงอื่นๆก็ทำให้ราคาตกอยู่แล้วแต่ว่าปีนี้ราคาตกต่ำที่สุดในรอบ10 ปีเพราะว่าปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งคือการส่งออกครับปีนี้ส่งออกข้าวได้น้อยปกติแล้วจะส่งออกประมาณสัก9ล้าน10ล้านตันต่อปีครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยส่งออกได้เพียงแค่6ล้านตันเศษๆก็เลยทำให้เกิดปัญหาเกิดเป็นภาวะข้าวล้นตลาดในประเทศก็เลยอยากจะเรียกร้องไปยังรัฐบาลครับให้พิจารณาโครงการเพื่อเข้ามาช่วยเหลือหน่อยให้มีโครงการประกันรายได้ข้าวในเขตชลประทานของพื้นที่ภาคกลางและภาคเหนือตอนล่างตั้งแต่วันที่1กันยายนของทุกปีไปเลยครับเพื่อแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำเนื่องจากว่าเป็นช่วงที่มีการเก็บเกี่ยวข้าวได้มากที่สุดแล้วก็เป็นภูมิภาคเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดเช่นกันแล้วก็ขอให้มีการดูแลต้นทุนการผลิตข้าวด้วยครับโดยเฉพาะราคาปุ๋ยราคาสารเคมีกำจัดศัตรูพืชเนี่ยนะครับปัจจุบันราคาต้นทุนเหล่านี้เนี่ยมันพุ่งสูงขึ้น 30-40% เรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยเคยเรียกร้องมานานแล้วครับแต่ไม่เคยได้รับการแก้ไขครับ
คาปุ๋ยเนี่ยเรียก กลุ่มเกษตรกรเรียกร้องกันมาหลายเดือนแล้วครับ เพียงแต่ว่ายังไม่ได้เกาะกลุ่มกันชัดเจนว่า จะ ให้รัฐบาลช่วยนะครับ ผมก็นั่งมองอยู่ในกลุ่มเพราะว่าเรามีกลุ่ม รวมพลคนชาวนาอยู่ หลายหมื่นคนนะครับ แล้วก็พยายามจะอ่านก็พยายามจะดูเสียงสะท้อนของพี่น้องชาวนาทั่วประเทศที่อยู่ในกลุ่ม ก็ส่วนใหญ่ก็จะพูดถึง ราคาปุ๋ยและก็สารเคมีนะครับสารเคมีในการกำจัด ศัตรูพืชที่แพงขึ้น
ขณะที่ราคาข้าวล่าสุดนะครับพบว่าข้าวขาวเนี่ยราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 7,700 ถึง 7,800 บาทต่อตันข้าวหอมมะลิครับเฉลี่ยอยู่ที่ 11,000 บาทต่อตันและข้าวเหนียวเฉลี่ยอยู่ที่ 8,000 บาทต่อตันแต่ว่านี่เป็นราคาสำหรับข้าวที่ความชื้นอยู่ที่ 15% ถ้าหากว่าข้าวของพี่น้องชาวนามีความชื้นสูงกว่านี้ราคาก็จะลดลงต่ำกว่านี้อีกนะครับ